สวัสดีครับมื้อนี้พามา นี่พี่น้อง อันนี้ปลาคอ อ๋อปลาคอ นะครับ มันแกงดอกอ๋อเอานะ อ๋อ มันไปเลย ใส่น้ำมันจะหน่อย อันนี้ตำมาแล้วพี่น้องนี่ไอ้ พริก ตะไคร้หอมกระเทียม ขั่วจักหน่อยนะ ขั่วให้มันหอมๆจักหน่อยพี่น้อง ใบมะกรูดก็บดเดี๋ยวไปเก็บใบมะกรูดข้าวหนึ่งก่อน ใกล้ๆนี่เนาะ โอ้ย ใบมะกรูดสีลงไปเลยขั่วใส่กันเลย หอม ใส่กัน กดดิน ใส่พริกแกงจักหน่อยพี่น้องให้มันสีงามๆ ใส่บักบวบใส่ดอก ใส่หมักเหลือง เอาสีมันนะ พริกแกงไอ้อันนี้ นี่มาพี่น้อง นี่นะ ครับผม ห่วย ใบมะขามใส่ลงรถ นี่น้อง แล้วก็ นัว ขัวจังหน่อย โอ้ยมามาตรฐานเว้ย ไม่ได้เอากอดอิดมาไอ้อันนี้ แดดอะไรพี่น้องมื้อนี้พากันได้หยังกินข้าวก่อนเฮ็ดงานเนาะวันอิหยังเนาะมื้อนี้ ไอ้หยุดก็หยุดเนาะ ไปเฮ็ดงานก็เฮ็ดคือว่าละ หน้าที่การงานมันบ่คือกันมากินไอ้ อ๋อปลาคอกับหนุ่มอุบลเด้อปลาคอโอ้ยใหญ่เลย น้ำจักหน่อยครับ อ๋อ น้ำท่านกินแล้วเดี๋ยว เอาน้ำไปให้น้อง ใส่หลาย รู้สึกว่า หมูก็บ่ใส่หลายด้วย พอดีละ มาพี่น้องเอ้ย ตัวเดียวเลยนี่ มีอยู่ไอ้สองตัว ตั้งแต่ใส่ไปเบ็ดหมู่บ้านก่อนละพี่น้องไปทำงานกะ เมื่อได้ฝนตกอะไอ้ฝนตกช่วงเช้า เฮ็ดงานช่วงบ่ายฝนตกก็ใส่ช่วงบ่ายนะ ขอเขาใส่น้ำ ต่างไปรับจ้างต่างไอ้ หาแนวกินไปกับโตน้ำนะพี่น้องสลดใส่ไปเลย ปรุงไปเลย ขอเขาใส่เนาะเฮาบ่ได้ไอ้นี่ ได้ก็ แบ่งเขา แบ่งมันกับปลาบ่ได้เนาะเขาบ่เอาเขาว่าขี้คร้านเฮ็ดผมก็มาเบิดเลย นะครับ ใส่บวบไปนำ น้อยน้อยหนึ่ง ตัวสุกยากใส่ไปก่อนเลยพี่น้อง นี่บักบวบก็ใบหอมนะ เงาโหด ใส่ใบบักขามโอ้ใส่ไป ลืม อันนี้ไปเฮ็ดงานให้เก่าพี่น้องปิดฝาหม้อไว้ก่อนเนาะ เดี๋ยวนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ใส่แล้วมั้งผมว่าโอ้ใส่พี่น้อง เดือดบุกๆละ ใส่ อันนี้พี่น้อง นี่หยังก็เพิ่น หมากเหลือง คือยังต้นสตอนะเขามาเพาะเอาในมันเขามาแกะเขาก็มาไอ้ มางอกนะพี่น้อง เหมาะสำหรับไอ้ผัดนะ สำหรับอันนี้ผมซื้อมาโดนแล้วล่ะผมว่าซื้อมาผัดใส่ปลาไหลผมลืม ผมก็เลยมาใส่เลยนะเขาไม่หยังเขาใส่ไปรดคนลงไปเลยพี่น้องเอ้ย อันไหนมันแซ่บใส่มาเบิ่งข่าวฝากไลค์ฝากแชร์กด ติดตามเป็นกำลังใจให้ส่องหน่อยๆด้วยครับเด้อถ้าว่าผิดพลาดประการใดไปก็ขอโทษขออภัยณที่นี้ด้วย คนเฮามีผิดพลาดได้เนาะครับเนาะ นะครับเป็นว่าสีออกมาแล้วพี่น้อง ใส่เครื่องพริกแกงหน่อยหนึ่งสีเหลืองๆเลย โอ้ ได้อยู่ได้อยู่ แกงอ๋อแกงอ๋อเขาว่านะ เขาขัวไปพร้อม แกงอ๋อแกงออมแกงหยังอันเดียวกันละ แต่ได้ที่อื่นเอาใส่ไปเลยหอม อันนี้ผักอีตูก็แบบลูกโดดพี่น้องเอ้ยลูกโดดหลายใช่ปะ นี่แหละของแท้เขาอ่ะลูกโดดอ่ะ น่า ได้พี่น้อง ยาย นี่ให้มันสุกแห้ง ใบหอมพวกไอ้นี่ มันเขาใส่แล้วเขาก็คนน้อยนึงเขาก็ปรุงเลยนะพี่น้อง ก็ไปข้าวคั่วบ่ว่าสิออมบ่ว่าสิเฮ็ดหยังก็สร้างอ่ะ ก็ใบผักอ่ะ เขาใส่ปุ๊บเขาคนพ่อไห้มันน่ะนี่ เขาก็ปิดแก๊สเลย มันแบบสิอบหอมนะพี่น้องเดี๋ยวยายมองกันเด้อ หาพี่น้องได้ละพี่น้อง เดี๋ยวมาเด้ออาหารจานเดียวคือเราครับพี่น้อง ผักกับผมมีหยังหลายดอกนี้มีไอ้ ดีปะกังกับไอ้ บะเขือพี่น้องมา กินข้าวแดดแล้วแดดแล้วสิไปเฮ็ดงานแล้ว เฮ็ดหญ้ากันเหลืออยู่หันน้อยนึง เด้อมาเด้อพากันได้หยังกินเนาะครับเนาะมา อ๋อปลา คอ พวกน้องบุญเขาเต็มกองคือเก่าพี่น้อง โอ้ ว้า ดีประกังพี่น้อง อยากจางๆหน่อยหน่อย ปลา อยากจางไปหน่อยพี่น้องใส่ปลา แกงง่ายตัวที่กับเขา เอาเห็ดจางไว้นะ มันแก่ได้ ไก่เข้มเขาแก่บ่ได้พี่น้อง มาเด้อมาเด้อ โอ้ย หัวพี่น้อง เด็กหน่อยอย่ากินเด่นเมายาก <laughs> ผู้ใหญ่ก็ได้ผู้ใหญ่ก็ตัวกินด้วยนะ ไปหากิน ใช่มันไก่ก็เด็กหน่อยจะไปกินได้ตับไตเมายากไปหากินตีนกินเดขนาดนั้นผลจังได้ขุดได้เคี้ยเพิ่นว่า <laughs> ตัวเด็กหน่อยต้องไปพ้องได้กินได้แน่แซ่บๆ โอ้ย สวยอยู่ ผักเหลือง หมากผักเหลือง เฮ้ยเดี๋ยว ลูกชายผมจะหิว เดี๋ยวกินพอกินก่อน หิวแห้งเลยเนาะ กิน แล้วก็กินซะ หมากินน้ำ กินน้ำกันอยู่กับหมากับแมวเนี่ย บ่ค่อยปานใดวะพี่น้องบ่ค่อยแซ่บปานใดวะ นี่ไหนวะ ใส่หมากไงมันออกแปลวๆ หมากเขามาสารพัดเนาะ ได้อยู่ แต่คือเก่าล่ะ กินมา แซ่บอยู่ดอก แต่ก็บ่ปานใดหรอกวะมีแปลวๆก็หมัก หมักนี่มันเหมาะสำหรับผัดเนาะ เป็นคนที่ละผมอ่ะ แซ่บก็ว่าแซ่บบ่แซ่บก็ว่าบ่แซ่บขาดหยังก็ว่า บ่แม่นตีกินตีอยากเด้เฮ็ดเป็นเนาะ ก็สิตีอ่ะเฮ็ดเป็น บ่ ผมอมรับ นี่ของลูกเขาบ่กิน หางบ่ใหญ่เนาะเอา เอื้อยมากินเด้อ ไม่ได้ล่ะ ดูโดด โอ้ เป็นแก้ม แซ่บตัวแก้มปลา ว่าสิย่างละ ตัวนึงจังย่าง เอากระดาษฟอยล์มาสิย่างมาสิเผา บ่ไปซื้อทาน <coughs> แบบนี้มันง่ายดี ก็บ่กินอ่ะ นั่น มันบ่กล้ากิน เอาไว้กับคนบ่กล้ากินกัน บ่อยากไอ้ หมาก็บ่จะควมกันเนาะแต่ผมเคลียร์ลงหันโต๊ะปุ๊บผมบ่ได้ตั้งใจเคลียร์หรอกมันกินเฉยบ่ไว้เทิงมันบ่กินบ่กล้าห่วมคนมันสลัดขึ้นมาตัวนี้ มันตั้งเว้าอีหลีให้มันกินให้นะ ปกติหมาสลวดเอาไว้มันกินปั๊บ มันบ่กิน บ่ดีพี่น้อง พอแต่ตกดินกินล่ะ บ่ตั้งใจเฮ็ดตกหรอก ผมเอาตั้งไว้นี่บ่กินเนาะ มันกินเฉย เอา มาไปได้ก็เอาแบบนั้นลูกเอ้ย พอ <coughs> สิหนึ่งโอ้ ตามใส่หนึ่งใส่ผักหวานนี่เริ่มไอ้เรื่อยปลานั่นมันตายเบิดนะผมว่านี่ ใส่หนึ่งใส่ปลาดุกแทนผักหวานแซ่บคือเก่าแล้วเอ้า มื้อหนึ่ง แทบบ่ได้เว้าแล้วผม ถ้าผมเว้า อิหยังไปบ่ม่วนบ่หยังก็ขอโทษขออภัยเด้อ ถ้าบ่อีหลีผมบ่เว้าหรอก เพราะชีวิตประจำวันผม บ่ค่อยได้เว้าปานใด บ่แม่นว่า ผมมักเป็นคนฟังดีกว่านะ ถ้าได้เว้าด่า แสดงว่าอีหลีอะ เฮ็ดให้ผมเดือดร้อนผมยังด่าผมไปด่าคนมักง่ายดอกมื้อหนึ่งผมแทบบ่เว้าเลยอีหลี มื้อนี้เลยมาเว้า <coughs> มาเฮ็ดไอ้ YouTube ก็เได้เว้านี่เนาะแม่นบ่พี่น้อง เฮา ไว้วางใจซึ่งกันและกันเฮาก็บอกมีหยังเฮาเว้าสู่ฟังกันบ่มีทุกข์มีสุขมีหยัง พี่น้องก็สิมาปลอบใจอาจสิเฮามีปัญหาที่เฮาแก้บ่ได้ พี่น้องเขาเบิ่งอาจสิเฮ็ดแบบนี้ก็ได้แบบนี้เด้อแม่นบ่ให้เฮา คล้ายๆว่าเฮา มาขอความปรึกษาแม่นบ่คือกันกับการคอมเมนต์นั่นล่ะคือการอยากรู้อยากไอ้อันนี้คือว่าเฮาให้กำลังใจกันจั่งซั้นจั่งซี้เด้อแม่นบ่พี่น้อง พวกบ่เฮ็ดนั่นเฮ็ดบ่เฮ็ดนั่นบ่ดีอะ บ่เฮ็ดมาผิดพลาดมาแล้วว่าจั่งซั้นจั่งซี้บ่แม่น มันบ่เข้าสังคมแบบบ่เข้าว่า บ่ให้ คำปรึกษาจากเขาว่าเอ้ย ผมเป็นจั่งซี้จั่งซี้เด้อซุมื้อนี้แม่นบ่ เฮ็ดจั่งใดมันสิดีขึ้น เลยบ่เว้าบ่ไปหยังกับไผ เลยก็ไปการตัดสินใจผิดๆที่เป็นออกนำข่าวมาข่าวรู้จักกันดีเด้อพี่น้องเนาะ นั่นล่ะพวกไอ้ มีหยังอะมาเก็บกด ไปลงในทางบ่ดี เฮาเกิดเป็นคนบ่ได้ว่าแต่สิเฮ็ดหยังบ่ว่าแต่เฮ็ด YouTube หยังดอกชีวิต ประจำวันประหยังเฮาบ่รู้อิหยังเฮาก็ถาม ผู้หลักผู้ใหญ่เขาแม่นบ่บ่รู้สิเว้ายาวอยู่ ได้แล้ว ของเฮา เสียงไอ้ แมงอีดแมงอีฮ้อง ตัวน้อยๆแม่พี่น้อง มันจักจั่นเด้ตัวน้อย มันลูกชาย เด้อขึ้นมาเด้อขึ้นมาเด้อน่ะ เอากินเมียนเมียน อยู่นำกันกินนำกันเฮา ผัดใส่หมู คั่วกลิ้งนะ คั่วกลิ้งแกงไก่แกงหยังของแกงเป็นเบิดเด้อพี่น้อง <coughs> มันว่าขี้คุย คนมักเฮ็ดกับข้าวเนาะ สิมาดัดแปลงใส่สูตรเจ้าของพร้อม คนมักเฮ็ดกับข้าว มักบ่คือกันเนาะ บ่แม่นเก่งเดะแต่มันมัก เอาไปเขาบ่เชื่อหรอก ต้องเฮ็ดเป็นเอง ต้องเฮ็ดเองมักเฮ็ด พริกแกง เขาใส่หยังแหน่เขาใส่หยังแหน่ คันตำพริกแกงเป็นนี่อ่านออกเบิดว่าไอ้เฮ็ดกับข้าวรสใดรสใด ต้องขาดใส่หยังใส่หน่อยใส่หลายเอาอี เพราะว่า พริกแกงมันต้องหาเอง ข่าตะไคร้ ใบมะกรูด พริกไทยแห้งกะปิ เกลือ กระชาย เครื่องผัดเผ็ดเครื่องอิหยัง แต่ว่าใส่ตำเครื่องใส่ผัดเผ็ดผัดหยังตำเลย ใส่ดอกผักอีตูพี่น้องหอม ตำละผัดเลยนะครับตำพริกแกงนั่นละ ตำละผัดเลยท่านตำผัดใส่แล้วผัดบ่ผัดมันสิเสียไว้นะ ใส่ดอกผักอีตูดอก กะเพราเหรอ หอม มักคือกันนะ มักใส่เครื่อง <coughs> มักปิ้งมักย่าง ลองตำใส่เบิ่งเด้อบ่เชื่อ ดอกใบกะเพราดอกกะเพรา หอมตำเครื่องแกงเด้อ คนที่เว้าเฮ็ดกับข้าวบ่เป็นเฮาเว้าไปบ่ฮู้ดอกเอาอีหลี มันมีศาสตร์มีศิลป์เนาะเรื่องเฮ็ดกับข้าว จบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับขอบคุณครับ